สวัสดีเพื่อนๆครับ ตลาด crypto ในวันนี้ถล่มยับครับ หลังจากที่ bitcoin ร่วงสู่ หนึ่งแสนเก้าพัน ดอลลาร์ โครงสร้างในภาพ สี่ชั่วโมงนี้ก็เสียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงแม้ในภาพ daily จะมีโอกาสยก low ก็ตามแต่ แต่ด้วยภาพรวม crypto ครับ ถูกแรงเทขายมาแบบเต็มเต็มแท่ง ซึ่งเป็นแท่ง bearish engulfing นะครับ หรือแท่งกลับตัวนั่นเอง จ่อที่จะหลุดแนวรับสำคัญพอสมควรแล้ว ถึงแม้จะมีสัญญาณการกลับตัวที่อาจจะเกิดขึ้นในภาพ daily ก็ตามนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ว่าตลาดในวันนี้เนี่ยนะครับ หรือสัปดาห์นี้จะผลักดันราคากลับไปได้มากน้อยแค่ไหน เพื่อรักษาโมเมนตัมให้กลับมาเป็นฝั่งขาขึ้นอีกครั้ง ต้องบอกว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับ ในสัปดาห์นี้เลยเป็นเหตุการณ์ที่โหดที่สุดในประวัติศาสตร์ก็ว่าได้ เพราะว่าในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยมีการถูกล้างพอร์ตสูงเกือบถึง สามพัน ล้านดอลลาร์ ซึ่งทำให้ภาวะอารมณ์ในตอนนี้ครับ กลับเข้าสู่ภาวะความกลัวอีกครั้งในรอบ สาม เดือน แต่ทว่าไอ้รอบ สาม เดือนที่แล้วเนี่ยนะครับ การเข้าสู่ภาวะความกลัวเนี่ยกลับเป็นจุด bottom ซะอย่างนั้น แล้วตลาดก็ดีดตัวทำ all time high ครับ ซึ่งพอร์ตของผมเองเนี่ยก็ได้รับผลกระทบไปเช่นเดียวกันครับเพื่อนจากการที่มีการ gain ขึ้นมามากกว่า สี่ถึงห้า เท่าเนี่ย วันนี้ก็มีการดอดาวลงมาประมาณบวกอยู่ประมาณ สองเอ็กซ์ เท่านั้นเอง ก็แอบเสียดายนิดนึงนะครับที่ตลาดเนี่ยไม่ได้ใจดีกับเรามากนะ แต่ตอนนี้เนี่ยก็ต้องอยู่รอดเพื่อรักษาพอร์ตแล้วไปกอบโกยในจังหวะที่ bull run จะกลับมาจริงๆ เดี๋ยวในวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ กับการที่ตลาดเทแรงแบบนี้เนี่ยหนึ่งปัจจัยอาจจะมาจากในเรื่องของเฟดที่ยังกังวลเรื่องเงินเฟ้ออยู่นะครับเลยก็มาจากสัญญาณการอ่อนแรงของโมเมนตัมในฝั่งของเทคนิคนั่นแหละนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปดูข้อมูลแบบเรียลไทม์อัปเดตสถานการณ์ราคาปัจจุบันณวันนี้เหรียญไหนเนี่ยเสียโครงสร้างกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันเลยครับ ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก กันยายน และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับ เพื่อนๆครับ ผมเชื่อว่าภาวะอารมณ์ของเพื่อนๆหลากหลายคนในวันนี้เนี่ยน่าจะอยู่ในภาวะความกลัว ความกังวล บางคนอาจจะนอนไม่หลับ เนื่องจากเข้า position ในการ overtrade มองว่าตลาดเนี่ยจะไปต่อแบบ bullish นะครับ แล้วก็อาจจะโลภจนเกินไป ตอนนี้ต้องบอกว่าเราอยู่ในโหมดที่ระมัดระวังเป็นอย่างสูงครับ ท่ามกลางความกังวลหลากหลายเรื่อง ทั้งในเรื่องของความระมัดระวังต่อเงินเฟ้อ และก็ ดี เอ็กซ์ วาย ที่มีการดีดตัว เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยครับ นักเทรดทั่วโลกเนี่ย ก็โดนกันไปเหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่ามีคนถูกล้างพอร์ตมากกว่า สองแสนห้าหมื่น ราย มูลค่าสูงถึง หนึ่งจุดหนึ่งแปด billion หรือ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ขึ้นไป ซึ่งในรอบสัปดาห์นี้เนี่ยเพื่อนๆสัปดาห์เดียวเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ต้องถูกจารึกในประวัติศาสตร์ก็ว่าได้ หลากหลายครั้งครับที่ถูกล้างพอร์ตแต่ก็ไม่ได้สูงขนาดนี้ ไอ้โดน แปด เมตร สิบ เมตรขนาดนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่านี่คือฮะหรือโหดจริงๆนะครับทำให้ภาวะอารมณ์เนี่ยกลับเข้าสู่ความกลัวอีกครั้ง ผมก็อยากจะมาให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคนเลยกันนะครับ รักษาพอร์ตให้อยู่รอดไปก่อน แล้วค่อยไปกอบโกยในจังหวะที่ตลาดกลับมา healthy หรือกลับมา bullish อีกครั้งเช่นได้ว่าผมก็ได้มีการแชร์นะครับในฝั่งของพอร์ตของผมเองนะที่ได้รับผลกระทบไปด้วยจากการที่นักเทรดทั่วโลกถูกล้างพอร์ตประมาณพันล้านดอลลาร์ขนาดนี้นะครับก็แดงกันทั้งกระดานเลยนะพอร์ตของผมเนี่ยจากมีการ gain ขึ้นไปทำ all time high บวกมาอยู่ สี่เอ็กซ์ ด้วยกันเนี่ยนะครับ แต่ล่าสุดเมื่อวานนี้ผมก็โดน เอส แอล ไปหนึ่งไม้นะนะครับ ก็เป็นไม้ margin ในการเทรดนะครับ แล้วก็ทำให้พอร์ตผมเนี่ยมีดอดาวเกิดขึ้นนะครับ ผมก็เลยมองว่าเอ้ยวาง stop loss แล้วก็พักเบรกในการเทรดไปก่อน ตอนนี้แต่ตลาดเนี่ยไม่เอื้ออำนวยแล้ว ก็ต้องยอมตามเขาไปก่อน แล้วค่อยไปกอบโกยในจังหวะที่ตลาดเนี่ยมีจังหวะในการกลับตัวอีกครั้ง ผมก็ค่อยไปปั้นพอร์ตให้ gain กลับเข้ามาอีกครั้ง ซึ่งโดยรวมก็ยังคงบวกอยู่ก็เดี๋ยวรักษาพอร์ตให้อยู่รอดไปก่อนในตอนนี้นะครับเพื่อนๆครับก่อนรับฟังข้อมูลวันนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับใครที่เพิ่งมารับชมฝากกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆที่ผมจะอัปเดตทุกๆวันนะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่สมัคร member YouTube เนี่ยตกเพียงแค่เดือนละหกร้อยบาทหรือวันละยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับผมจะมีคลาสในการสอนเทรดและก็มีการอัปเดตแผนเทรด crypto ประจำสัปดาห์จังหวะในการกดเทรดตอนนี้ผมมองไงวางแผนยังไงก็อัปเดตใน Discord แบบเรียลไทม์เพื่อนๆกดสมัครหน้าช่องได้เลยหรือใครที่อยากเข้ามาจอยกันแบบฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายก็สอบถามกติกากับแอดมินที่ Discord ได้เลยนะครับโอเคเรามาอัปเดตสถานการณ์ในวันนี้พร้อมกันเลยดีกว่านะครับก็จะเห็นได้ว่าตัวชี้วัดในวันนี้ครับ Bitcoin Dominance นะครับก็มีการปรับตัวขึ้นมาที่ ห้าสิบแปด นะครับการครองส่วนแบ่งของ Bitcoin ก็กำลังเพิ่มมากขึ้นนะครับก็สะท้อนให้เห็นว่านี่เป็นหลุมหลบภัยของนักลงทุนจากความผันผวนในตอนนี้นะครับเอาคอยเส้นหนึ่งเนี่ยก็มีการปรับตัวลงแล้วก็ Fear and Greed Index ครับมีการ drop ตัวลงสู่ภาวะความกลัวอีกครั้งนะครับก็อยู่ในช่วงที่นักลงทุนเนี่ยระมัดระวังและก็อาจจะเปิดโอกาสให้กลับมาเข้าช้อน crypto ต่อจากนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปเจาะลึกให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มีมุมมองในฝั่งของเคสที่เป็น bullish นะครับก็แน่นอนนะครับหากความไม่แน่นอนตรงนี้เนี่ยเริ่มมีการคลี่คลายเฟดเริ่มผ่อนคลายในเรื่องนโยบายทางการเงินมากขึ้น ในช่วงท้ายปีเนี่ยนะครับอาจจะหนุนแรงให้เงินเนี่ยไหลกลับเข้าสู่สินทรัพย์เสี่ยงอีกครั้งก็ได้ไหลกลับเข้าสู่ Bitcoin Ethereum ETH อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเนื่องจากในตอนนี้นะครับในช่วง คิว สี่ เนี่ยมักจะมีแรงหนุนมาเสมอเลยนะครับก็เห็นว่าภาวะอารมณ์ตอนนี้ก็ส่งสัญญาณที่ดีเหมือนกันในภาพระยะยาวส่วนเคสที่ไม่ดีหน่อยเนี่ยนะครับหากเฟดยังไม่ชัดเจนต่อไปก็น่าจะเป็นการกดดันราคาของ crypto ให้ร่วงลงต่อนะครับเพื่อนๆเราเห็นได้จากภาวะของอารมณ์ครับภาวะ Fear and Greed Index จากเมื่อวานนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสี่ วันนี้ drop ตัวลงมาค่อนข้างแรงค่อนข้างเร็วมากๆลงมาที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งเพื่อนเห็นไหมครับว่าไอ้สีสีเนี้ยนะครับจากภาวะปกติสีเหลืองเนี่ยจู่ๆเนี่ย drop ตัวลงมาอย่างรุนแรงซึ่งไม่ค่อยจะเห็นบ่อยครั้งมากนักนะครับมีในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาคือเดือนมิถุนายนครับมีการ drop ตัวลงสู่ภาวะความกลัวสุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นจุดต่ำสุดของ Bitcoin นะ Bitcoin ร่วงสู่แสนเหรียญ แล้วหลังจากนั้น Bitcoin ดีดตัวขึ้นอย่างรุนแรงแล้วก็ต่อเนื่องจนทำ all time high ได้ นะครับแล้วก็ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับมีการเข้าสู่ภาวะความกลัวนะแต่ก็ช่วงนี้อยู่นานแต่ก็เป็นจุด bottom เหมือนกันหลากหลายครั้งที่เป็นความกลัวเนี่ย เป็นช่วงโซนอะไรกันนะครับอาจจะไม่ได้เป็นจุดต่ำสุดนะว่าราคานั้นวันนั้นอาจจะเป็นในช่วงเดือนเดือนนั้นสัปดาห์นั้นนะครับ หากมีสัญญาณการกลับตัวผมมองว่าหลังจากนี้คือโอกาสที่ดีอยู่นะครับเราต้องรอสัญญาณในการกลับตัว เราต้องกล้าในจังหวะที่ควรกล้าในจังหวะที่เหมาะสมด้วยนะครับทีนี้เรามาดูในฝั่งของภาวะของความเสี่ยงกันบ้างก็ยังคงอยู่ในภาวะปกติอยู่นะครับที่เรามาดูในฝั่งของ short term hold กันบ้าง ผมเอาไว้ในฝั่งของการ run trend ของ Bitcoin นะซึ่งหากมีการปลุก short term hold ผมจะบอกว่า Bitcoin เข้าสู่แนวโน้มขาลง หากยืนเหนือได้กลับเข้าสู่แนวโน้มขาขึ้น ซึ่งตอนนี้ Bitcoin หลุด short term hold เป็นที่เรียบร้อยก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ปิดหลุดลงมาแล้ว ตรงนี้เป็นแนวต้านสำคัญอยู่ กลับไปเหนือได้เมื่อไหร่ ค่อยโฟกัสเทรดฝั่งขาขึ้นอีกครั้ง หรือใครจะเทรดฝั่งขาขึ้นอีกครั้ง ไม่จำเป็นที่ต้องเข้าจุดต่ำสุดก็ได้ หรือปลายไส้เทียนไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้ สนใจแค่ว่าตลาดกลับตัวตอนไหน ค่อยไปกดเทรดก็ได้ เพราะจะเห็นว่าปลายไส้เทียนมันมีปลายไส้เทียนต่อไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะเข้าเทรดแบบนั้นหรือเปล่า หรือเราจะรอในจังหวะที่ตลาดบอกว่าเฮ้ยพร้อมแล้วนะ พร้อมที่จะกลับตัวแล้ว เราจะเป็นคนแบบไหน อันนี้ต้องถามตัวเองอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค แล้วเรามาดูกันต่อในฝั่งของข้อมูลสถิติในช่วงของ คิว สี่ นะครับ หลังจากที่เริ่มเดือนตุลาคม เป็นจังหวะที่ crypto เริ่มมีการสตาร์ทขึ้นนะครับ หรือเป็นจุดที่เริ่ม bullish อีกครั้ง เพราะว่า คิว สี่ เป็นช่วงที่เม็ดเงินมักจะไหลเข้า crypto อยู่เสมอเลยนะครับ แล้วก็ timing นี่ครับ ในช่วงจุดต่ำสุดมาจุดสูงสุดเนี่ยนะครับ จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งพันหกสิบสี่ วัน ซึ่งล่าสุดยังไม่ได้ถึงจุด top สุดตามสถิติที่เคยเกิดขึ้นตั้งแต่ปีนะครับ สองพันสิบห้า นะครับ ฉะนั้นแล้วยังมีความคาดหวังว่าโอเคจุด top สุดของเราเนี่ยอยู่ประมาณช่วงปลายเดือนตุลาคมนะครับ ก็รอดูเลยกันว่าจะเป็นเหมือนอย่างอดีตหรือเปล่า อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อไปคิดวิเคราะห์กันเพิ่มเติม แล้วก็มาต่อที่ในช่วงปัจจุบันเนี่ยอาจจะเป็นในฝั่ง bear trap หรือเปล่า เพราะว่าตุลาคมเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะเป็นช่วงที่เริ่มสตาร์ทนะครับ หรือกันยายนเนี่ยเป็นเดือนที่โอ้โหค่อนข้างแย่พอสมควร หรือ ไอ คิว สาม เนี่ยไอ้เจ้าปัญหาของเราเนี่ยนะครับ แต่ ไอ คิว สี่ เนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องคาดหวังมาพร้อมกับภาวะความกลัวแล้ว ซึ่งความกลัวมักจะเป็นจุดต่ำสุด นี่เป็นโอกาสของเราจริงๆหรือเปล่า เราจะคว้ามันไว้ไหม เราจะไปเจาะลึกตามเทคนิคเข้าไปพร้อมกันเลยนะครับ เรามาดูที่ภาพรวมของ crypto กันก่อน ภาพรวม crypto ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้มีการอัปเดตบอกเพื่อนๆไปแล้วแหละนะครับใน Discord นะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับผมมีการอัปเดตไว้อยู่สองเคสด้วยกันหนึ่งก็คือมีการวิ่งเป็น triangle ชุดนี้เนี่ยหากยังไม่หลุด low ล่าสุด ต้องโฟกัสว่าไอ้ขอบล่างของ trend line ของ triangle เนี่ยจะมีแรงซื้อดึงกลับเข้ามาไหม ถ้าไม่มีนะครับเคสที่แย่จะเกิดขึ้นทันทีคือ head and shoulder และปรับตัวลงต่ออย่างรุนแรง อันนี้ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่มันคือสิ่งที่อาจจะเป็นไปได้ ผมก็เลยต้องมาพูดตามความเป็นจริงให้เพื่อนได้ไปวางแผนกันเพิ่มเติม ฉะนั้นในตอนนี้เพื่อนๆเราจะเห็นได้ว่านะครับมันยังไม่ได้ปิดหลุด แต่ก็จ่อพอสมควรแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างให้ดูว่าเหรียญไหนมันหลุดไปแล้วนะครับ โอเคเรามาดูที่ภาพรวมกันก่อน ตอนนี้เนี่ยจ่อที่จะหลุดเลยก็มีสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้นนะ ก็คือ hidden bullish divergence ราคานะครับ มีการยก low นะครับ ยก low โมเมนตัมต่ำลงก็คือ อาร์ เอส ไอ ต่ำลง รอแค่ว่าแท่งเทียนในวันนี้เนี่ยมันจะมีแรงเข้ามามากพอจริงๆหรือเปล่า เนื่องจากโมเมนตัมเนี่ยมันไม่ได้เอื้ออำนวยสักเท่าไหร่นะเพื่อนต้องบอกตามตรงนะ ผมก็แอบเซ็งเหมือนกันนะ ก็อยากให้ตลาดเนี่ยไปต่อสวยๆ หรือ sideway ก็ยังดี ไม่อยากให้มันร่วงนะ เพราะว่าภาวะลมเนี่ยมันจะค่อนข้างดึงทำให้ตลาดเนี่ยไม่น่าเทรดแล้วก็น่าเบื่อผมไม่ค่อยชอบแบบนั้นเหมือนกันนะก็อยากให้ตลาดไปต่อเหมือนกันนั่นแหละนะครับโอเค แต่เราพูดตามความเป็นจริงก็คือแท่งเทียนที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันดันเป็นแท่งเทียนที่เป็นแรงเทขายแบบเต็มๆแท่งเพื่อนๆไหมไอ้แท่งเทียนที่เป็น bearish engulfing ตรงเนี้ยนะครับหรือแท่ง imbalance ตรงเนี้ย มันไม่ค่อยสู้ดีมากนัก มันมักจะเป็นแท่งกลับตัวอยู่เสมอเลยเห็นไหมพอเกิดแท่งเนี้ย ราคาก็มักจะมีการปรับตัวลงต่อซะมากกว่า ฉะนั้นแล้วเนี่ยอยู่ที่ว่าจะรับอยู่ไหมอันนี้ตลาดเป็นคนเฉลยครับเรามาเริ่มกันที่ bitcoin กันหน่อยเลยกันนะครับ bitcoin เองแน่นอนครับไอในภาพย่อยเนี่ยหลุดลงมาเป็นที่เรียบร้อย ผมก็บอกไปแล้วว่าใครเล่นสั้น หลุดเนี่ยเรายอม cut ก่อนแบ่งเป็น สอง แผน และแผนที่สองก็คือโฟกัสที่ low ล่าสุดในภาพ daily ซึ่งก็เหมือนกันเลยนะครับ เกิดสัญญาณ hidden bullish divergence เหมือนภาพลงของ crypto นั่นแหละ ราคาสูงขึ้นโมเมนตัมต่ำลง แต่การเกิดสัญญาณ hidden bullish divergence เนี่ย มันดันไม่เห็นแท่งกลับตัวนี่เสียเลยครับ ผมก็เลยก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ ผมมองว่าจังหวะนี้เนี่ย ควรระมัดระวังทับมืออยู่เฉยๆไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้น จนกว่าว่านะเพื่อนราคาจะมีการ confirm การเบรกกลับขึ้นไปอีกครั้ง เรายอมเข้าแพงหน่อยก็ได้ แต่เราจะอยู่บนความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ผมมองว่ารอให้กลับเบรกกันขึ้นไปทะลุแนวต้านกลับไปเป็นแนวรับสำคัญอีกครั้งก่อนจะดีกว่า หรือถ้าใครรับความเสี่ยงได้โอเคจะโฟกัสในการเพจแผนเดิมก็ได้ ใครวางแผนบริหารเงินไว้แล้ว จะ cut แบบนี้ก็ได้ ไม่ได้ผิดเช่นเดียวกัน นะครับ ผมจะมองว่ายังไม่น่าทำอะไรในตอนนี้ควรทับมือต่อไปก่อน ข้อมูล on-chain ก็บ่งบอกชัดเจนแล้วว่ามันมีการหลุดลงมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยแนวรับสำคัญของ short term hold ที่ประมาณเนาะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันดอลลาร์เนี่ยหลุดลงมาไปเรียบร้อย ผมก็จะมองว่า Bitcoin เนี่ย เป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงปกคลุมแล้วในตอนนี้นะครับโอเคเรามาต่อกันเร็วๆเลยแล้วกันก็คือตัวอย่างที่มันมีการหลุด head and shoulder ก็คือไอ้ที่ผมพูดถึงในฝั่งของภาพรวม crypto นะนะครับว่ามันกำลังจ่อแนวรับสำคัญ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ แอล ที ซี ที่มีการ confirm Head and Shoulder เพื่อนๆเห็นไหมครับ ก็จะเป็นไหล่ซ้ายหัวไหล่ขวา หลุด confirm neckline แบบนี้โอเค ตลาดเป็นคนบอกเองว่าหลุด neckline แล้ว เราแค่มองว่านี่เป็นการ confirm เรียบร้อย ก็จะมองเป็นการขึ้นมา pull back แล้วจะมองเป็นการพักตัวลงต่อตาม target ของ head and shoulder นะครับก็เป็นการหลุดแนวสำคัญในภาพ daily ลงมาเป็นที่เรียบร้อย จะเป็นการส่งต่อไม้ไปยังภาพ weekly ต่อไปนะครับก็เห็นว่า weekly เนี่ยนะครับเห็นไหมแท่งเทียนเนี่ยมันเพิ่งจะเกิดขึ้นเท่านั้นเองนะครับไอ้แท่งกลับตัวเห็นไหมอ่าก็จะเป็นการลงมาทดสอบ low เดิมของ week ซึ่งไอ้ low เดิมของ week เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เลยเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยถ้าเราตี trend line เห็นไหมครับ เห็นไหมครับสำหรับการลงมาในภาพ weekly ตรงเนี้ยมันเป็นการส่งต่อในภาพ week ค่อนข้างชัดเจนพอสมควรก็ ยังคงปรับตัวลงต่อได้ โอเคเรามาต่อในฝั่งของ ethereum กันบ้าง ethereum เนี่ยแท่งเทียนก็ค่อนข้างเป็นแท่งเทลงมาค่อนข้างแรง ซึ่งผมแอบว่าจะมองลงมาค่อนข้างลึกเหมือนกันนะ ตอนแรกมองว่าไม่ควรหลุดตรงนี้ แต่มีโอกาสที่จะหลุดเหมือนกัน เดี๋ยวเราดูพฤติกรรมการกลับตัวอีกทีหนึ่งว่ามีเกิดขึ้นหรือเปล่า เพราะว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยลงมาแตะแถวๆช่วงจะ oversold แล้ว ผมก็แอบมองว่าแถวๆนี้น่าจะต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นบ้างแล้วนะครับ เพราะว่าแท่งเทียนแท่งนี้เป็นโซน demand zone สำคัญในภาพ daily ผมมองว่าแถวๆนี้ ควรจะต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีเมื่อมีสัญญาณแล้วกันนะครับสำหรับ ethereum ก็อย่าเพิ่งกังวลมาก รอดูแถวๆนี้ไปก่อนนะครับ มีสัญญาณค่อยกดไม่มีไม่กด มันต่อในฝั่งของเนียกันบ้างนะเป็นหนึ่งเหรียญที่ breakout นะครับ แต่ลงมา throwback ค่อนข้างรุนแรงไปหน่อยนะครับ แต่โมเมนตัมยังคงเป็นฝั่งขาขึ้นดูดีกว่าหลากหลายเหรียญอยู่นะครับ หลุด low นี้ผมมองว่าออกมา wait and see ก่อนว่าแท่งเทียนเนี่ยมาด้วยแรงเทขายเต็มแท่ง แล้วก็ไอ้ภาพลง crypto เนี่ยไม่ค่อยสู้ดีมากนักนะครับ ก็เลยมองว่าหลุด low นี้ cut ไปก่อนนะครับ แล้วก็มาตอนที่ Dogecoin เราจะไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับ เพื่อให้เพื่อได้รับสาระแบบเต็มอิ่ม Dogecoin เนี่ยลงมาเทขายแบบเต็มแท่งเช่นกัน แต่ว่าโครงสร้างยังไม่ได้เสีย ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งเหรียญที่ยังคงแข็งแรงอยู่ หลุด low นี้ผมมองว่าควรจะต้องออกมา เอ ซี ก่อนนะครับ ผมก็โดน เอส แอล ไปแถวๆนี้เหมือนกันในฝั่งของ Dogecoin นะที่เทรดไปเมื่อวานกับเพื่อนๆ low นี้ผม cut ผมมองโอกาสที่จะมีการดีดตัวขึ้นไปเนาะนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วโอเค ตลาดไม่เป็นใจผมก็แค่ยอม cut ใกล้ๆ อาร์ คุ้มๆแบบเนี้ยผมยอมนะครับ ล่าสุด Dogecoin มีสัญญาณ Divergence เกิดขึ้น แต่ว่ายังไม่เห็นแท่งเทียนในการกลับตัว ผมจะมองว่า ทับมือเราโดนไปก่อน รอให้ตลาดเนี่ยมีการ rebound หรือ pull back ขึ้นไปก่อน แล้วให้เกิดการยก low ค่อยไปว่ากันในจุดนี้อีกทีหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปอัปเดตกับเพื่อนใน Discord อีกที แต่ล่าสุดในตอนนี้ผมก็บอกเพื่อนๆไปแล้วว่าเดี๋ยวเราพักเบรกทับมือไปก่อน รอจังหวะที่มันเหมาะสม เดี๋ยวผมจะอัปเดตแผนเทรดเพิ่มเติมนะครับ ก็ Dogecoin ก็เป็นหนึ่งเหรียญที่ยังคงแข็งแรงนะครับ ตามมาด้วยในฝั่งของ เอ็กซ์ อาร์ พี เช่นกัน เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยก็พยายามรักษาโมเมนตัมให้ดีอยู่ ซึ่งต้องบอกว่านะครับไอ้ภาพรวมมันไม่ดี มันก็เลยส่งผลทำให้ crypto โดยรวมเนี่ยมันไม่ดีไปด้วย บางเหรียญพยายามที่จะกลับตัวได้แล้ว แต่สุดท้ายโดนภาพรวม crypto เนี่ยเจอแรงกดดันแบบนี้มันก็ไปต่อไม่ไหวนะครับ มันก็เลย ไปไม่ไหวนะเพื่อนๆประมาณนั้นนะครับทีนี้ เอ็กซ์ อาร์ พี ยังไม่ได้มีการ break trend line เช่นเดียวกัน พฤติกรรมก็คือมักจะมีการลงมาทดสอบเส้นสีเหลืองๆฉะนั้นแล้วก็จะมองโอกาสลงมาทดสอบเส้นสีเหลืองได้ประมาณ สองจุดห้าเก้า ดอลลาร์แถวๆนั้น ต่อที่ เอ ดี เอ นะครับ เอ ดี เอ เนี่ยก็มีการหลุด neckline ไปที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเรามองเป็น head and shoulder หรือจะเป็นในฝั่งของ triangle ก็ได้ หรือ rising wedge ก็ได้นะครับ หลุดลงมาแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ยังไม่เห็นสัญญาณการกลับตัว ฉะนั้นผมจะมองเป็นการ sideway ออกข้างใน trend line แนวนอนแบบนี้ หรือจะมองเป็นการลงมาทดสอบ low เดิมชุดนี้เลยนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ดอลลาร์แถวๆนี้นะครับ ก็โมเมนตัมเป็นฝั่งขาลง เรียบร้อยแล้วนะครับ target ของ rising wedge อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆครับในฝั่งของไอเดียการเทรดอื่นเพิ่มเติมผมจะอัปเดตใน Discord แล้วกันนะครับ ผมก็จะพยายามทยอยอัปเดตเพื่อนๆในกลุ่มเรื่อยๆนะครับทั้งในฝั่งของคลิปนะครับในการอัปเดตแล้วก็ในฝั่งของภาพในการอัปเดตนะครับจังหวะต่างๆ ผมจะอัปเดตบอกเพื่อนทั้งหมดจังหวะไหนควรทับมือจังหวะไหนควรจะต้อง cut ผมบอกในนี้ทั้งหมดเพื่อนๆสามารถมาดูได้แบบเรียลไทม์นะครับไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code Discord ที่อยู่ที่หน้าจอหรือคลิกลิงก์ Discord ที่อยู่ใต้คลิปด้านล่าง เพื่อนๆกดติดต่อแอดมินในการเข้ากลุ่ม กด Open Ticket นะครับแล้วก็จะมี Ticket เนี่ยเด้งขึ้นมาแบบนี้ เพื่อนๆกดที่ Ticket ของตัวเองนะครับแล้วสอบถามแอดมินได้เลยนะครับเช่นสวัสดีครับต้องการเข้ากลุ่มครับเดี๋ยวจะมีทางทีมงานเขาคอยบอกวิธีและกติกาในการเข้ากลุ่มเทรดนะครับเพื่อนๆเอาเพื่อนเรามาอัปเดตในฝั่งทองคำได้กันนะครับทองคำผมบอกไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับว่าเกิดสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้นจาก Bearish Divergence นะครับทั้ง เอ็ม เอ ซี ดี ที่มีการอ่อนแรงกำลังที่จะ cross แล้วด้วยก็ติด supply zone สำคัญแท่งเทียนก็เริ่มไม่ได้มีแรงซื้อมากพอแล้วนะครับก็จะมองเป็นการลงมา throwback นะครับที่แท่งเทียน engulfing ตรงนี้นะครับอยู่ที่ประมาณนะครับ สามพันหกร้อยหกสิบสาม ดอลลาร์ราวๆนั้นนะครับก็รอโฟกัสแถวนี้เป็นจุดแรก ซึ่งถ้าหากตรงนี้ไม่ได้มีสัญญาณแรงซื้อกลับเข้ามาเนี่ยนะครับจังหวะที่เราจะกดเทรดฝั่งขาขึ้นกันเนี่ยเราก็จะยกมันออกไปก่อนแล้วเรามาโฟกัสที่จุดต่อไปก็คือค่อนข้างลึกหน่อยประมาณช่วงที่ สามพันห้าร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์แถวๆนั้นนะจะเป็นจุดที่มีการ break out ในภาพใหญ่นะครับของชุด sideway ชุดนี้เลยนะครับเห็นไหมครับเป็นชุด sideway ของ triangle ชุดนี้ผมจะเป็นการลงมา throwback ค่อนข้างลึกนะครับฉะนั้นเราโฟกัสแค่ประมาณนี้ส่วนใครที่จะเทรดฝั่งขาลงนะครับซึ่งผมไม่ค่อยถนัดที่จะเทรดสวนเทรดเท่าไหร่ก็ เอส แอล ที่ high ล่าสุดได้เลยนะครับแล้วก็ ที พี ที่ low เดิมไปก่อนนะครับแล้วก็ run trend ต่อไปถ้าไม่ได้มีแรงซื้อตรงนี้นะครับแผนเทรดก็จะมองประมาณนี้นะครับสำหรับทองคำเพื่อนๆครับใครที่เทรด forex หรือทองคำอยู่เนี่ยผมก็จะมีในฝั่งของ Link เอ็กซ์ เอ็ม นะเพื่อนๆจะได้รับเงินคืนทุกๆไม้ที่เพื่อนๆเทรดเลยก็คือ auto rebate นั่นเองนะครับนี่คือความลับที่หลายคนยังไม่รู้และก็จะมีกลุ่ม Discord ทองคำให้เพื่อนเข้ามาจอยกันแบบฟรีๆกันด้วยนะครับเพื่อนครับคลิปนี้ก็ต้องบอกว่ามาเป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเลยกันนะครับผมเชื่อว่าหลากหลายคนเนี่ยคงจะวิตกกังวลและก็เกิดความกลัวเกิดความเครียดเกิดขึ้นบ้างนะครับก็รักษาพอร์ตให้อยู่รอดเพื่อกอบโกยในจังหวะที่ตลาดเนี่ยกลับมาเป็นขาขึ้นอีกครั้งนะครับก็ยังไงเพื่อนๆเนี่ยลองไปบริหารเงินนะครับพัฒนา mindset ของตัวเองให้กลับมาแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะผมก็จะพยายามทยอยอัปเดตแผนเทรดเพื่อนใน Discord อยู่เรื่อยๆด้วยกันนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการวางแผนของเพื่อนทุกคนนะครับดีใจได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กวานมากับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ